สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เดินทางมาถึงตลาดแคนะครับ มาเจอใคร เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ จะพาไปแกล้งนี่ครับผมโมซิ่งครับโมซิ่ง <laughs> นะครับเดี๋ยวขอไปดูบังฝุ่นท้ายเขาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ของผมก็ มองเห็นมาพอดีนะครับ ขี่รถมาผมเห็น ท้ายเขานะครับ เห็นแต่ดากนะครับ <laughs> เห็นดากไหมเพื่อนนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวจะพาและจะพาไปแกล้งด้วย นะครับ ก็ นี่ครับ เห็นท้ายเขาพอดีผมก็เลยเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ เลี้ยวแบบกระทันหันเลยนะครับเมื่อกี้โอ้ เหตุงามแต่หัวนะ ข่อยอยากอายได้บาทนี่ นะครับ ก็จะออกมืดๆหน่อยนะครับเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ก็เลย ไอ้นี่ออกมานะครับ เลยออกมาประมาณ5 เซน5 เซนบ่ นะครับ เป็นบังฝุ่น น่าจะแผ่นใหม่นะครับ เงาทั้งสองด้านนะครับเพื่อน ด้านนี้ก็เงานะครับ ด้านนี้ก็เงานะครับ เงาทั้งสองด้านเลย นะครับ นี่ เห็นงามเลยว่ะข่อยอายเลยบัดเนี่ย อายเลยว่ะอยากอายเลยว่ะ นะครับ ตัวนี้ก็ เอานี่ออก ไปเอาไอ้แหวนดาวมาใส่เนาะ เพื่อนๆว่าไหม แหวนดาวใส่เลยนะครับ จะได้สวยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ข้างล่างเด้อเสียเด้อ นะครับ ถ้าไม่มีแล้วบอกผมนะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับ อยู่กับผมมีนะครับ ฝั่งนี้ก็ เลยออกมา ประมาณ5 เซนเหมือนกันนะครับ โอ้เบิ่งใกล้ๆแผ่นใหญ่ตัวพี่น้อง นะครับ เดี๋ยว ได้ นี่นะครับ ก็ ของผมไม่เลยนะครับ ก็จะออก แผ่นเล็กๆพอดีนะครับ ไม่เลย คืออยากอายของเพื่อนแท้บ่เนี่ย นะครับดากบ่ล่างของเจ้าของ <laughs> นะครับ ของพี่โม่ถ้าใส่ สติกเกอร์เข้าไปนี่แหลมเลยนะครับนี่ เขาใส่ตัวหน้าด้วยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะพาไปปลุกเสี่ยโม่นะครับ ไปปลุกเสี่ยนูนะครับ โอ้รถขึ้นไม่เลยวะ เรียนมาบ่ถือฝนนะฝนตกนะครับเพื่อนๆ ฝนตกถนนลื่นนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยเด้อนะครับ บอกเจ้าของพร้อมเลยล่ะ <laughs> นะครับ อ๋อล้อ อ๋อเสี่ยนุทำล้อสีขาวเลย ใช่ไหม เสี่ยนุทำล้อสีขาวนะครับ ถ้างั้นก็ซื้อสเปรย์มาผิด ซื้อสีมาผิดนะครับ น่าจะซื้อสีมาผิดแหละเพราะว่า นี่นะครับตัวนี้ เป็นสีขาว ตัวนี้ยังสีเดิมอยู่เลยนะครับ น่าจะซื้อสีมาผิดนะครับ เดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวปิดไฟไว้เดี๋ยวปิดไฟ จะได้เห็นนะครับเห็นป่ะ เห็นป่ะพี่น้อง ก็จะ มันมืดนะครับ นอนอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวปลุกนะครับ เชีย นอนยังไงกับโจกกับว่าวลง ตื่นแล้วนะครับ มันจะตื่นไหมเดี๋ยวอะ
ว้าย
นอนยังไงกับโจกกับว่าวลง
ลืมเลย
โอ้ยจำได้ไหม อยู่ไสนี่
โบราณแค่
หรือว่าลงบ้านเลย
ไว้กินต้มมาม่า
กินต้มมาม่านะครับโอ้เอาไปใช้เบิร์เงินเหรียญตั้งหลายเที่ยว
เลยมันแรก เบิร์ดเก่า
โอ้ กระจกก็เอาลงยังไงยังหายใจออก นี่แล้วมาปลุกเสี่ยโม่แล้วนะครับ สติกเกอร์งามเลยว่ะ อยากได้เลยว่ะโอ้แต่ว่าแพงนะครับ แพงครับนะครับนี่ตื่นแล้วครับ ตื่นมาลงบ้านจะลืมจะลือแล้ว นี่นะครับ เอ็นยังอ่ะคือควันหอมๆ เปิดได้ปะเสีย
ได้ครับจัดไป
ทำอะไรถึงควันหอมๆ
ต้มมาม่าครับเดี๋ยวสดอ่อนๆจะนอนกันข่อยนอนจนเงียบแตก
โอ้ย บ่แตกยังไงกระจกกระเป๋าลงมุ้งก็คือว่ากลาง
เอามายงยกตื่นเลย
โอ้ นี่เด้อผู้สาวอ่ะเบิ่งเอาเด้อตัวแทนเราอ่ะไล่วะมีหมอนกลางวะ
เอาไปอันนี้ไหมเนี่ย
เอาได้ซีเรียสได้ไหมย้ำในอะไรนี่
ของพักงมเลย
นี่นะครับ ตัวนี้เป็นหม้อหุงข้าวแล้วเพื่อนๆถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมได้ 1,500 ครับ แต่ว่ากับสไตล์เขาแหละพ่อผมเนี่ยยังดีได้นะ อ๋อนี่ก็เป็นข้าวนะครับ ของผมก็มีนะครับซื้อด้วยกันวันนั้นนะครับ กระเป๋าตังหล่นนะครับนี่
ยัดไปครับ
ติดเจ้าบาทบางพุ่นน่ะซื้อบาทก็
ของมันเก่าครับ
ตอนไหนก่อน
ของมันเก่า
สองแผ่นนั่นนะ โอ้เจ้าก็เรียนผ่าไม่เลยเนาะ
เอาไปขาเขา
แอนวะ
ขาเขา
ผ่าเก้าอ่ะ
ครับ
ทำไมดีเดี๋ยววะ
เอาก็ล่างเลยก็ล่างเอาไว้
แดนโลได้บาท
โอ้ ใน สาย3 โล
โลจะบาทไอ้
60
60
ครับ
โอ้ครับมันเล่นเป็น90นี่ขี่แตกเลยเนาะเจ้าวะ
แจกเลย
ตบเครื่องละ นี่ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเขาเปิดช่วงนี้ต้องหากินเองแบบนี้แหละ <laughs> โอ้สายลมแม่สายลมแม่
ไอ้ไปต่อที่ถังแล้วมันต่อยังไงครับ
อันไหน
ไอ้เขาเสียไปนี่แหละใช่
ไปแต่เป้าอ่ะ เขาก็ซื้อไอ้เอาเรื่องน่ะแกปเปอร์เดี๋ยวยังก็
คอปเปอร์
คอปเปอร์แกปเปอร์ยังอ่ะนะ นั่นแหละก็ไปซื้อมาขันใส่นั่นซื้อไหมเจ้าเขานี่ว่าจะนั่นจะสบาย ปิดไว้เดี๋ยวยุงเข้า นะครับ โอ้ยฝนตกพี่น้องจื้นหมดเลยนะครับ ก็มาปลุกเสี่ยโม่นะครับคลิปนี้นะครับ <laughs> โอ้ยไหนเดี๋ยวนอนแบบนั่นเนาะ นอนแบบ เปิดไฟไว้จะได้เห็นนะครับตอนนอนนะครับอาปากจ้องปังอะไรพวกนั้น <laughs> นี่ก็เป็น ฝั่งนี้ก็เป็นไฟแดงตลาดแคนะครับ แล้วก็เราก็จะไปทางนี้กัน นะครับจะไปฝั่งนี้จะเข้าโคราชนะครับ โคราชแล้วก็สีคิ้วไปสระบุรีไปนู่นแหละครับแล้วก็ ลืมถามเขาแป้งไปลงไหน ของเจ้าแป้งไปลงไหนจ้ะ
แล้วจะได้ไปเส้นเดียวกันนะครับ
ของเจได้ไปช้อนแล้วปะ
ไอ้นี่ ไปช่วยอยู่ใน
มื้อนี้วันหยังเหรอ เอามื้อนี้เขาได้ฮอดตี 5เด้ เดี๋ยวนี้มันแจกชุ่มแล้วนะ โอ้สิเที่ยงคืนแล้ว แลนเต็มที่แล้วเจ้าว่าน้อยนะ ก็ มาปลุกเสี่ยโม่แล้วนะครับก็ต่อไปก็เดี๋ยวผมจะไประหว่างเสี่ยโม่ ฉันมาม่าอยู่เราก็ ผมก็จะมา ตรวจเช็คสายสเตย์นะครับ ว่ามีสายไหนหย่อนไหมนะครับ เอ้ตรงนี้ก็ยังมันดิหลุดเจ้าวะ ผมไม่หลุดนะครับไม่หลุด สายนี้ก็ นี่หย่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเพื่อนๆไป แยกสเตย์ก่อนนะครับเอางี้เดี๋ยวผมจบคลิปก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ตื่นแล้วครับสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวไป ตอนนี้ก็จอดอยู่ปั๊มอิ่มนะครับ ปั๊มอิ่มนะครับหลายท่านก็น่าจะรู้จักนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆหลังจากนี้ก็จะไป แยกสเตย์นะครับ เอามันคือโปรแกรมอ่ะ
เอาไอ้มาไอ้ฝนตกบ่
บ่ดิ ไม่ตกไม่ตก
มาไอ้ฝนตกบักแห้ง
ก็ขออนุญาตไปแยกสเตย์กันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ ฝากช่องน้ำเด้อพี่น้องทั้งสองช่องเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ